ของเพิ่นเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง นะคะ ขอบคุณในการรับชมนะจ๊ะเด้อขอบคุณในการรับชมขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ น่าทานมาจ้ะพี่น้องจ๋าใจของเพิ่นเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง นะคะ นั่นเพิ่นจ้ะ เนี่ยจ้ะพี่น้องใกล้สมบูรณ์แล้ว เนี่ย เพราะว่า เขาจะเรียกว่าอะไรนะ ไอ้นี่ สามรสจ้ะมะขาม ไม่รู้ว่าจะเผ็ดบ่เผ็ดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วตึงไม่รู้สามรส ถ้าเขาคลุกเขาแล้วเพิ่นจะเป็นก้อนไผก้อนมันจ้ะพี่น้องสามรส ถ้าเขาคลุกเขาแล้วเพิ่นจะเป็นก้อนไผก้อนมันจ้ะพี่น้องบอกว่าจะเผ็ดหรือไม่เผ็ดดูนะคะพี่น้องคะ โอ้ย จากที่บอกว่าจะเผ็ดหรือไม่เผ็ดดูนะคะพี่น้องคะ โอ้ย จากที่ คลุกมะขามจ้ะพี่น้อง เขาเอิ่นมะขามแก้วหรือ มะขามสามรส ถ้าเขาคลุกเขาแล้วเพิ่นจะเป็นก้อนไผก้อนมันจ้ะพี่น้อง อัน เจ็ดไอ ทีละหน่อยจ้ะพี่น้องจ้ะ ตามด้วยหัวใจ เนี่ย สามรส ถ้าเขาคลุกเขาแล้วเพิ่นจะเป็นก้อนไผก้อนมันจ้ะพี่น้อง เนี่ย นั่นเพิ่นจ้ะ เนี่ยจ้ะพี่น้องใกล้สมบูรณ์แล้วใจของเพิ่นเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง นะคะ สามรส ถ้าเขาคลุกเขาแล้วเพิ่นก็จะเป็นก้อนไผก้อนมันค่ะพี่น้องขอบคุณในการรับชมนะจ๊ะเด้อขอบคุณในการรับชมขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ น่าทานมาจ้ะพี่น้องจ๋า เนี่ย ขอบคุณในการรับชมนะจ๊ะเด้อขอบคุณในการรับชมขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ น่าทานมาจ้ะพี่น้องจ๋า เพราะว่า เขาจะเรียกว่าอะไรนะ ไอ้นี่ สามรสจ้ะมะขามอาหารนะคะ แล้วเนาะเดี๋ยวติ่งขอซิมกันเด้อ นี่ล่ะค่ะ นี่คือทำกินง่ายๆของเฮามีเฮาก็ทำกินจังซี่แหละจ้ะพี่น้อง น้ำตาลอีกนิดนึงจ้ะพี่น้องจ้ะ บ่ฮู้ว่าจะเผ็ดบ่เผ็ดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วตึงไม่รู้ เพราะว่า เขาจะเรียกว่าอะไรนะ ไอ้นี่ สามรสจ้ะมะขาม อัน เศษไอ้ น้ำตาลจ้ะพี่น้อง ขอบคุณในการรับชมด้วยจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวกันเด้ออย่าติดขอเกลืออีกสักนิดก่อนจ้ะขอบคุณในการรับชมด้วยจ้ะเด้อขอบคุณในการรับชมขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ น่าทานมาจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณในการรับชมนะจ๊ะเด้อขอบคุณในการรับชมขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ น่าทานมาจ้ะพี่น้องจ้า เพราะว่า เขาจะเรียกว่าอะไรนะ ไอ้นี่ สามรสจ้ะมะขาม ทีละหน่อยจ้ะพี่น้องจ้ะ ตามด้วยหัวใจบอกว่าจะเผ็ดหรือไม่เผ็ดดูนะคะพี่น้องจ้ะ โอ้ย จากที่นี่ล่ะค่ะ นี่คือทำกินง่ายๆของเฮามีเฮาก็ทำกินจังซี่แหละจ้ะพี่น้อง น้ำตาลอีกนิดนึงจ้ะพี่น้องจ้ะอาหารนะคะ แล้วเนาะเดี๋ยวติ่งขอซิมกันเด้อ บอกว่าจะเผ็ดหรือไม่เผ็ดดูนะคะพี่น้องคะ โอ้ย จากที่ เขาว่า เขาจะเรียกว่าอะไรนะ ไอ้นี่ สามรสจ้ะมะขาม น้ำตาลจ้ะพี่น้อง ขอบคุณในการรับชมด้วยจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวกันเด้ออย่าติดขอเกลืออีกสักนิดก่อนจ้ะ บอกว่าจะเผ็ดหรือไม่เผ็ดดูนะคะพี่น้องคะ โอ้ย จากที่ทรงเครื่องนะคะพี่น้อง อันนี้ก็ลงน้ำตาล ลงน้ำตาลจ้ะพี่น้อง เพราะว่า เขาจะเรียกว่าอะไรนะ ไอ้นี่ สามรสจ้ะมะขาม ทีละหน่อยจ้ะพี่น้องจ้ะ ตามด้วยหัวใจ เนี่ย บอกว่าจะเผ็ดหรือไม่เผ็ดดูนะคะพี่น้องคะ โอ้ย จากที่นี่ละค่ะ นี่คือทำกินง่ายๆของเฮามีเฮาก็ทำกินจังซี่ล่ะจ้ะพี่น้อง น้ำตาลอีกนิดนึงจ้ะพี่น้องจ้ะขอบคุณในการรับชมนะจ๊ะเด้อขอบคุณในการรับชมขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ น่าทานมาจ้ะพี่น้องจ้ะ ว่าจะบ่เผ็ดเผ็ดอยู่จ้ะพี่น้องโอเคนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ ขอบคุณในการรับชมนะจ๊ะเด้อขอบคุณในการรับชมขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ น่าทานมาจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ล่ะค่ะ นี่คือทำกินง่ายๆของเฮามีเฮาก็ทำกินจังซี่ล่ะจ้ะพี่น้อง น้ำตาลอีกนิดนึงจ้ะพี่น้องจ้ะ ว่าจะบ่เผ็ดเผ็ดอยู่จ้ะพี่น้องโอเคนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ นั่นเพิ่นจ้ะ เนี่ยจ้ะพี่น้องไก่สมบูรณ์แล้ว ทำเป็นก้อนเป็นก้อนแล้วจ้ะพี่น้อง ไม่ตึงเอาไว้บ่หลายจ้ะ นี่จ้ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะพี่น้องเนาะบอกว่าจะเผ็ดหรือไม่เผ็ดดูนะคะพี่น้องคะ โอ้ย จากที่